สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคน สุหม่องสุบ่อน มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องน้องแทนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็แม่น้องแทนสิได้มารีวิวบ้านให้เบิ่ง หมู่บ้านบ่ใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ย หมู่บ้านบ่ใหญ่ มีอยู่สี่แยกพี่น้องเอ้ย นี่ก็แยกหนึ่ง นี่ก็แยกหนึ่ง นี่ก็แยกหนึ่งพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง นี่ก็แยกหนึ่ง แยกอันทางเมือบ้านอันพ่อน้องแทนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อันนี้แยกนี่นะ ทางเมืออันบ้านอันย่าเอิญ บ้านน้องอันนี้ แล้วก็แยกนี่นะ เมือบ้านอันน้องมินนี่พี่น้องเอ้ย แยกนี่นะ แยกนี่นะ ลงทางท่าพู้นแหละพี่น้อง ทางแม่น้ำโขงทางนี้นะ หมู่บ้านก็บ่ใหญ่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ หมู่บ้านบ่ใหญ่ หมู่บ้านบ่ใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ย ถ่ายเห็นแล้วเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ชุบเจ้า มื้อนี้ก็มาบ้านตัวเองนี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่ก็เฮือนละสาวเนาะ เฮือนละสาว เฮือนละบ่าวนี่แหละพี่น้อง เฮือนบ้านๆนี่แหละ เฮือนบ้านติดกันนี่แหละเนาะ อันนี้สิพากันเฮ็ดหยังนี่นะ
เฮ็ดตูบ เฮ็ดตูบ
เฮ็ดตูบติ มันก็เย็นแล้วนะนี่นะ
มองนั่งมองเศร้าเลยแหละ
เฮ็ดเองพี่น้องเอ้ย บ่ต้องหาช่าง
ช่างเลยเนี่ย
ไหนละสาวไปไสซะ
หาหมอ
เป็นหยังคือไปหาหมอ
เมื่อย บ่สบายเมื่อย
นี่แหละคือหมู่บ้านแม่น้องแทน บ่ใหญ่ดอก จักหลังคาละบ่าว
ประมาณ 30-40 นี่แหละ
อันนี้คือไผ่หญ้าพี่น้องเอ้ย ไผ่หญ้า
นางเล่นเกมมาถ่ายว่าจังไง
ฮะ
หนึ่งว่า มาถ่ายเล่นเกมในบัตรหนึ่งว่า
เอา แนวนั้นติ นี่คือไผ่หญ้าพี่น้อง อันนี้คือเฮือนละสาวละบ่าวนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เฮือนติดๆกันนี่แหละ ป้าไอ้ดีลงมาแล้ว วายพอดีเลยซะ ใจไปซ้ายจ้านะ โอ้ย รถตลาดพี่น้องเอ้ย คือสิบ่มีเงินดอกเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้อง บรรยากาศบ้านแม่น้องแทนนะ นี่ก็เฮือนเอื้อยเนาะ เฮือนเขาเอื้อย เฮือนเขาป้านะพี่น้องเอ้ย เฮือนติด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 กันนี่แหละพี่น้อง บ้านแม่น้องแทนนี่แหละพี่น้องเอ้ย อันนั้นก็คือเฮือนแม่น้องแทนพี่น้อง บ่ไกลกันไปได้ออกติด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 กันนี่แหละ นี่ อันนี้ก็เฮือนเอื้อยเนาะ นั่นนี่แหละคนดูคนมันพี่น้องเอ้ยนี่ เฮ็ดเองบ่ต้องหาไผเลย รอเบิ่งรอส้มเนาะพี่น้องเนาะว่าแม่น้องแทนสิพา เลาะบ้าน ในเฮือนเอื้อยน่ะทางมาเฮือนแม่น้องแทนน่ะพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ สิเหลือมแหน่จักหน่อยพี่น้อง นี่ อันนี้ก็เฮือนป้า เห็นแต่แม่ใหญ่ย่างอยู่ อันนี้คือเหล่าเขาพี่น้องเอ้ย นี่คือเหล่าเขาพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเหล่าเขา แม่ใหญ่ จะเห็นยัง สบายเนาะ อยู่กับไผ
อยู่ผู้เดียว
เขาป่าเด้
เอาไปเฮือนนั่น
ฮะ
เฮือนอีแลน เห็นหยัง
บ่ประเทศยัง ถามมึงสื่อเนาะพี่น้องเนาะมาบ้านก็ต้องถามหาแหละเนาะอันนี้คือท่านพ่อใหญ่แม่น้องแท้นั่นแหละพี่น้อง นี่แหละ รอเบิ่งรอส้มเนาะว่าแม่น้องแทนพามาเบิ่งหยัง ฮะ รอเบิ่งรอส้มนะพี่น้องเนาะ อันนี้เฮือนป้า กระเดวกระเดวอยู่พี่น้อง อันนี้บ่แม่นหยังเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือกระต่าหมากพี่น้องเอ้ย ถ้าผู้เฒ่าก็อาจสิฮู้ เขี้ยวหมากกระต่าหมากพี่น้องเอ้ย อีร้อยมีน้องแล้วเนาะบาดนี้เนาะ
นี่แหละ
อีร้อยมีน้องแล้วบาดนี้ จะขึ้นมาแต่เฮิงละสาว
มาวันหนึ่ง
พาอยู่เทียง
เขา
บ่มีไผนี่พี่น้อง เราเบิ่งเราส้มน้องอันว่าน้องของเพิ่นผู้หญิงหรือผู้ชายนะพี่น้องเนาะ เราเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะกระเดวกระเดวกระเดวอยู่พี่น้องเอ้ย น้องก็บ่แม่นน้องอันแม่เดียวกันได้คนละแม่แม่น่ะก็เอื้อยกับน้องพี่น้องเอ้ย พี่น้อง มารอเบิ่งรอส้มเนาะ ป้า จะมาอย่างป้า
มาช่องอีนี่อยู่กันไหม
อีที่อยู่กับ
เออ ไปเอา
ใส่ลูกมึงน่ะดิ
กูไปถ่ายกูเด้อถ้ากูเก็บกี่ซีเด้อ
เอา
แม่น
ดี มาเก็บ
ใส่ว่ามึงสิเมื่อได้อยู่พุ่นห้องกะข้างพี่น้องเอ้ยห้องก็ได้
เครื่องแล้ว
ฮะ
เตรียมเครื่องไว้แล้วแต่มาแรงเดี๋ยวนึกมามันจัดเขาจัด
โอ้ยแพทกูมาพ่อแล้วมึงกูเก็บกี่ซีโก้อยู่ข้างเงี้ยกูแป้ง
ว่าสิเมื่อได้อยู่บ้านพี่น้องไอ้น้องแอนนี่นี่นะ ที่ว่าแม่น้องแท้มาถ่ายมื้อนะที่กินตำข้าวปุ้นอะไรพี่น้องเพิ่นน่ะสิเมื่อคลอดอยู่บ้านสุดท้ายก็คลอดอยู่พี่น้องเอ้ย หาใส่ลูกมานะ
เด้นี่คนน้อย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยผู้ชายบ่
เออเบาแอดดี้
บ่าวแอดดี้
เออแม่เฒ่าเส้นชื่อหายเบาแอดดี้
แอดดี้แม่ชื่อแอนนี่ลูกชื่อแอดดี้บ่ตายเลี้ยว
แทนได้แทนคือทอนสั่นแหละ
ฮาวแทนคือทอนนะจ๊ะ
เดาทำ
ได้จักโล
3 โล
ปาดใหญ่กว่าลูกอันเอื้อยอีกเออน้อยกว่าเนาะ
เลยแต่ก็ขี้
น้อยกว่าพี่น้องเอ้ย น้องแอนนี่ แม่น้องแทนได้ลูกใหม่พี่น้องเอ้ยเอา เป็นตาแพงเป็นตาแพงพี่น้องเอ้ยสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ว้าย ได้3 โลพี่น้องเอ้ยแต่ว่าน้องแทนได้3 โล 3
ได้มันเป็นหมวก
ว้าย
จักแล้วมึงยังมาถ่ายเอาบ่
แล้วห้าอย่างนี่แหละ
อยากมึงก็โอ๊ตประมาณนั้น
เห็นกันไปตายอยากได้อีกเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า
แต่ขี้ข้านบ่
มันยากนี่แหละพี่น้องเอ้ย พ่อเพิ่นไปใส่เลย บ่แม่นอีลอยเหี่ยววันนี้นะ
เด้ผู้พ่อเพิ่นเนาะ
บักฮำเอ้ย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 
เปลี่ยนให้แล้วเปลี่ยนให้แล้วเปลี่ยนให้คนน้อยแล้ว
หิวนม หิว
ดูดละหน่อยเพิ่นดูดละหน่อย กินหลายบ่ได้
ว้ายหายแล้วพี่น้องเอ้ย หายแล้วหายแล้วว้ายอยากกินนมอาปากกองป่องกองป่องกองป่อง
ให้เมื่อคืนนี่จน
น้ำนมน้ำนม
ยังหลีเกมอยู่
น้ำนมแม่มันมีอยู่นี่นะยังบ่มาบ่ ว้ายพี่น้อง เป็นตาตีแท้ๆเนาะพี่น้องเนาะ นั่นนี่แหละพี่น้องอัน ลาวเฮาก็ต้องอันอยู่กับไฟแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยไผก็ตามอยู่กับไฟเบิดย้อนว่าถือแต่ข้าวโบราณ แต่ข้าวโบราณพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็ต้องถือเพิ่นมาตลอดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
รถงานเราก็ต้องมาต้องคุณ
จะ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 
เอายาวนี้ไปเค็มเหมือนกัน
หลาย ปิดตัวลุ่ม อันนี้ตัวนึงเออ พี่น้องต้องขัง ต้องขังลมพี่น้องเอ้ย
ข้างนอกเขาไม่เย็บข้างนอกอีกเขาเท้ามันเจ็บอยู่นึกว่ะ ลังคนเขาปวดเจ็บ
เนี่ยเสียงเตียง
มันน่ะหนูเจ็บเจ็บอาจจะได้ดึงภายมายิ้มแล้ว
โอ้ยมันบอกคือร้อยแต่มันบอกเอามาดอก
ร้อยมันก็จักดึงก็จักดึง มันถีบอยู่ดึงดึง อันนี้คือกันแล้วจักตีนจักมือ
อันนี้คือน้ำเหาะน้ำอันน้ำยังนี่นะ อันนี้น้ำอาบ
เอามาให้ไม่ใหญ่ไม่แม่ไม่ใหญ่
อันนั้นน้ำกิน
ฮะ
ใช่เอาแน่แม่ใหญ่ชักไม้กระเท่ามานี่
แม่ใหญ่ซักไม้กันเท่ามาหาหลานน้อยขึ้นมาติแม่ มา สิจับนี่
มาขึ้นมาให้ร้านจับนี่ นั่นเหยียบผักนั่น เออ เออ
สิโพสให้ยังเกิบนะโอ้ยน้องแม่ใหญ่อีแลลงไปเอาเกิบขึ้นมาให้เรา โอ้ย80 ปีพี่น้องเอ้ย
ว้าหอด80เดี๋ยวอีกใหญ่
80 ปี
เอาไปเบิ่งรถไม่ใหญ่
เขาไปเบิ่งร้านน้อยเพิ่น
นั่งรถนี่เอานี่
เอ้า
มาขึ้นสิหาเอาเกือบเกือบใส่
ไอ้นั่งเนี่ยผมว่าไม่ใหญ่เขาไปนอนอยู่ห้องหมอนะหายแข่งกัน
ไอ้แข่งกัน
กับลูกเขา หมอนี่ลงทางหนักขึ้นทางใต้ขึ้นทางเหนือ จะหน่อยทางใต้จะหน่อยทางเหนือจนบ่ได้พักถึงพ่อใหญ่เลยเราเปลี่ยนกันพักถึงเด้เรา
ไอ้เป็นหยัง
ว้ายไห้บ่แม่นหิวนมติอ้าปากกองป่องกองป่องอยู่เนาะพี่น้อง
แน่
กินแล้วนะกินแล้ว
ว้าย อัน พี่น้องอยู่ทางพี่นะเกิดมาแล้วให้กินน้ำอยู่ได้อพี่น้องเอ้ยทางไทยผัด6 เดือน7 เดือนเขาจังให้กินนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอยู่ลาวน่ะออกมาแล้วเขาให้กินอยู่ได้อพี่น้องเอ้ยน้ำนะมันจังเขาว่า มัน
ตรวจเอาระบอก
เขาว่าตาจังดำพี่น้องเอ้ยตาจังงาม
ไม่ใหญ่จวดแม่
ดับผ้ามา
เอาด้ามผ้ามาให้ไม่ใหญ่จวด
พลังนี่เขาบอกให้กินน้ำมาชูมันจะ
ให้เพิ่นสิจวดอาลานเพิ่น
จวดโลด
เรื่องเศรษฐกิจ
นกเข้าห้องกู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 คันลูกชูร้านชูมาเอามื้อนี้วันนี้ นกเข้าห้องกูกู คันลูกชูร้านชูมาเอามื้อนี้กายก็ดีลูกกูร้านชูเอา อยู่ซื่อ
ขอบไก่ก็รอบไม่ใหญ่ก็ดี
คอกอยู่บางเทิงหัวได้แม่
ประเทศต่ำอยู่พี่
ป่ามีเสือนะ นี่คือมาเตียงเป็นคนคิดเลย
อืม
ที่พุ่นไพ่เนาะ
ได้ยินบ่พี่น้องแม่ใหญ่เพิ่นจวนอาลานเพิ่นจะเพิ่นเว้าว่าแนวใด ได้ยินแต่กุ๊กกู้กุ๊กกู้เนาะพี่น้องเนาะ
เนี่ยแต่เสือก
กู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 นกเข้าห้องกูกู
เอายื่นให้
เขาขึ้นง่าย
จัก
บืนขึ้น
ก็บ่เพียง
บืน
แข้งขาตัวนั้น
บืนขึ้นอันเฮ็ดอัน บอนอยู่บอนเซาพี่น้องมันลม มันลมเนาะพี่น้อง โอ้ยพี่น้องก็อยู่กลางไผ่
นม
เธอกาพาน้อยตัวนี้มา
น้องแม่นะซื้อน้องดี้ลูกนะซื้อแอดดี้แม่นบ่
แม่น
แม่นว่าซะ ผู้ชายต้องเอาของแม่พี่น้องผู้หญิงต้องเอาของพ่อเขาว่า
เอาพาน้อยก็ได้นะเฮ้ เอาตัวกลางเลยไปโลดไปตู้โลดเอาไปมันคุ้มกูโลดลูกสาวโลด เอาพาน้อยมาพี่
ขี่รถยังไป
นี่เด้ค่ะ
ต้นใดไผ ไผครับ
พ่อมัน
เอาในมื้อวานนี่ป้าอันทุ่มคือแล้วยังคือย่างมาซะ
เรามานำเขาแมนชีวัน
เอาเข้าไปยัง
ใช่ชีวันไปพาเขาเซตติ้ง ชีวันเซตติ้ง แม่นติ แม่นแล้วขนาด
พอดีพ่อบังห้ามเห็นก็เลยลงมาส่ง ย่างมาแต่บ้านเทิงพุ้น
เราให้เขาจอดหายซ้ำแยกหันแล้วซ้ำแยกนะเฮียสกิดนั่น
แล้วเราก็ย่างลงมาพี่ย่างลงมาพอดีวิทย์อันบ้านอันเขาย่าเอิญแล้วก็พอดีพ่อแทนก็ลงมา
ตะกี้ว่าสิลงมาน้ำพ่ออีกคำหอบแบบอีพ่อก็อยากลงมาแน่ ก็เลยอันเพิ่น
บ่ฮักตัวเตียง
โอ้ยก็บ่ฮักเนาะ ฮักเลยก็ไม่เท่าก็เอาเลยแหละ
อันนี้คือใบหยังใบหนาดบ่ อันนี้คือใบหนาดพี่น้อง อันนั้นได้สะ
นี่ปิด
น้ำต้ม
แพงคำห้อย
เอาเชือก
อีหยังนะ
แพงคำห้อย
แพงคำห้อยพี่น้องเอ้ยอีหยังคือแพงคำห้อย
หักหยาหักไม้ต้มกิน
หักหยาหักไม้ต้มกิน
ชื่อประเด็มากป้า
อันนี้ ใบหนาดนี่เด้กินใบหนาด ใบหนาดพี่น้องเอ้ย
หลายน้ำ
แม่น้องแทนสั่งให้น้องอันแอนนี่อยู่จักเดือนหนึ่งนี่พี่น้องว่าซะ อ๋อ มีการสั่งให้เขาอยู่จักเดือนหนึ่งนี่พี่น้องเอ้ย ใครเนาะสิอยู่ได้เนาะได้ก็ถ้าผิดพลาดอันใดก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะ ถ้าผิดพลาดอันใดก็ขอโทษขออภัยคลิปหน้าพ้อกันใหม่ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนสบายดี
ยังลายเบิดนะ
อันนี้แฝดพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ใส่ถุงมือ
ผู้หนึ่งหับบ่ได้แล้วก็เลยมาเกิดนำผู้หนึ่ง
ขึ้นไปยังไปซื้อถุงมือให้
ถ้า เป็นแฝดหญิงกับแฝดชายพี่น้องเอ้ย อันนี้น้อง อันนี้เอื้อยพี่น้องเอ้ย อันนี้เอื้อย อันนี้น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนสบายดี บ๊ายบาย